นะครับเพื่อนรักของอังเคิล อะไรจะบินมาขึ้นศาลไหมครับอ๋อ คืออย่างนี้เรื่องคุณทักษิณเมื่อเช้านี้ผมคุยกับบรรณาธิการข่าว3ช่อง นะครับนะ3ช่องพูดตรงกันหมดเลยไม่เชื่อว่าคุณทักษิณจะกลับมาฟังคำพิพากษา นะครับถามมาตัวผมเชื่อไหมว่าคุณทักษิณจะกลับมาฟังคำพิพากษาในวันที่9ผมไม่เชื่อหรอก ผมเชื่อว่าคุณทักษิณไม่กลับ นะส่วนตัวนะ เพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยคนเรามีคดีความยิ่งคดีสำคัญนะของคุณทักษิณไม่มีใครก็เดินทางไปต่างประเทศหรอก นะครับไม่มีใครไปหรอกครับลูกความผมอยู่ต่างประเทศอยู่อินเดียเนี่ยเขามีคดี300ล้าน600ล้านอีกคนหนึ่งอยู่ที่ไต้หวันมีคดีหลักร้อยล้าน เขาจะฟังคำพิพากษาไม่มีใครเดินทางไปต่างประเทศหรอกอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะแล้วผมก็คุยกับบก.ข่าว3ช่องเมื่อวานเมื่อเช้านี้แล้วก็บก.ข่าวทางโซเชียลเป็นเพจใหญ่โตเลยเป็นเพื่อนผมเนี่ย ทุกคนไม่มีใครเชื่อว่าทักษิณจะกลับ ส่วนตัวผมเป็นในฐานะทนายความมีลูกความเนี่ยคดีสำคัญเนี่ยไม่มีลูกความคนไหนที่เป็นจำเลยและเดินทางออกนอกประเทศนะครับไม่มี การที่ลูกความเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าลูกความคนนี้โดยเฉพาะคนที่ชื่อทักษิณเนี่ย นะครับจำเลยคนนี้ผมคิดว่าเขาก็ไม่มั่นใจว่าผลคดีจะเป็นยังไง นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ยอมรับความเสี่ยงก็เลยไปผมคิดอย่างนั้นนะผมไม่ได้มองว่าแกหนีนะไปบอกว่าแกหนีเดี๋ยวแกจะฟ้องอีกหมายศาลก็มาเยอะผมก็โดนไปหลายคดีแล้ว นะผมก็ไม่คิดว่าแกหนีแล้วแต่ผมคิดว่าแกไม่กลับ นะครับนะครับผมเชื่อว่าแกไม่กลับและอีกอย่างเรามาดูนิสัยของคุณทักษิณติดคุกแม้แต่วันเดียวแกยังไม่ยอมเลย เพราะฉะนั้นถ้าแกรู้ว่ามันมีความเสี่ยงกลับมาแล้วมีโอกาสติดคุกแกไม่กลับหรอกเพราะคุณทักษิณแกไม่ชอบนอนในเรือนจำคือในเรือนจำเนี่ยมันไม่มีแอร์ไม่มีเครื่องปรับอากาศ นะครับนะเล่นมือถือก็ไม่ได้ นะครับมันไม่สะดวกสบายมองก็ไม่ได้เห็นวิวอะไรต่างๆเพราะอยู่ในเรือนจำมันลำบากเพื่อนผมอยู่ในคุกหลายคนเนี่ยนะ ทนายตั้มอยู่ในคุก นะครับสสเพื่อไทยคนหนึ่งอนุรักษ์เพื่อนผมก็อยู่ในคุกแล้วก็ใครศิระเจนจาคะเพื่อนรักผมก็อยู่ในคุกแม่งอยู่ในคุกกันหมด มันอยู่ข้างในมันไม่สะดวกสบายอ่ะสมมติเราเกิดอยากจะกินไวน์ก็กินไม่ได้กินสเต็ก จะไปนั่งเครื่องบินเที่ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ฮ่องกงนะนั่งเครื่องบินเจ็ต 2,000 ล้านก็ไม่ได้ผมเชื่อว่า คดีเนี้ยมันมีความเสี่ยงแล้วก็คงไม่มีใครสามารถจะให้ความมั่นใจคุณทักษิณได้ผมเชื่อว่าคุณทักษิณไม่กลับเพราะแก ที่ผ่านมาแกไม่อยากติดคุกแม้แต่วันเดียวที่ผ่านมาแกยังไม่ติดเลย แล้วก็ผมเชื่อว่าเหตุผลที่แกไม่กลับเนี่ยแกก็ต้องอ้างว่าแกต้องไปตรวจหมอกระดูก ยังผ่าตัดไม่เสร็จกระดูกพรุนอะไรต่างๆใบรับรองแพทย์ เดินทางอาจจะเสียชีวิตอะไรต่างๆนะผมว่านะผมคิดเอาเองนะแต่ผมเชื่อว่าแกไม่หนีนะไปบอกว่าแกหนีเดี๋ยวแกก็ฟ้องเอา นะ พี่น้องประชาชน ว่าไงครับ นะครับ นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับเรื่องคุณทักษิณก็ไปแล้ว แล้วเมื่อวานนี้ก็มีข่าวจากข่าวสด ก็มีภาพคุณทักษิณถือมือถือฮัลโหล นะไม่รู้โทรหาภูมิธรรมหรือเปล่านะแล้วก็พูดว่า ฮัลโหล นี่นายใหญ่จากดูไบนะเนี่ยถึงแกนนำพรรคเพื่อไทยก็มีใครอ่ะก็พี่อ้วนเนี่ยผมคิดว่าไม่พี่อ้วนก็สรวงเนี่ยฮัลโหลแกนนำนะ อ้วนเหรอสรวงเหรอบอยเหรอ นะครับช่วยให้สัมภาษณ์สื่อเลยนะวันจันทร์กลับแน่ นะครับจะบอกวันจันทร์กลับแน่ฟังดีๆนะ วันจันทร์กลับแน่แต่ไม่รู้ว่าจันทร์ไหนนะวันนี้ที่6วันที่7วันที่8วันที่8ก็คือวันที่9ก็ฟังในภาคษาแล้ววันจันทร์กลับนะแต่แกไม่ได้บอกว่าจันทร์ไหนนะ ฮัลโหลช่วยบอกสสเพื่อไทยนะบอกพี่น้องประชาชนด้วยนะครับอ้วน บอยนี่อะไรสรวงนะ วันจันทร์กลับนะไม่ต้องห่วงกลับแน่เดี๋ยวไปฟังในภาคษา คราวที่แล้วแกก็บอกจะกลับก็ไม่ได้กลับนะตอนแก มีคดี แกโดนฟ้องแกก็ไปดู อะไรโอลิมปิกนะแกก็ไม่กลับนะแล้วก็แกก็เคยบอกว่าจะกลับหลายครั้งก็ไม่กลับนะ แต่มากลับตอนที่ลูกแก พรรคแกเป็นรัฐบาล ตอนนี้พรรคแกไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วแกก็ไม่น่าจะกลับ นะส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมคิดอย่างนั้น นะครับ นะครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยก็บอกว่าอะไรนี่ นะพรรคเพื่อไทยก็บอกรอวันกลับมานะครับนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับก็มีคำพูดของอดีตนายกแพทองธารนะ หลังจากที่รู้แล้วนะครับอนุทินเป็นนายกเนี่ยแพทองธารได้ให้สัมภาษณ์ว่าจะทุ่มเททำหน้าที่ฝ่ายค้านด้วยจิตวิญญาณเพื่อไทย ตรวจสอบการทำงานรัฐบาลสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับรัฐบาลชุดใหม่เหมือนกับนองว่าอะไรเราไม่มีส่วนรับผิดชอบ นะครับและที่ผ่านมารับผิดชอบอะไรประเทศชาติไหม นะครับมีอะไรก็บอกมาเดี๋ยวจัดให้ และที่ผ่านมาเป็นรัฐบาลนี่ทุ่มเทไหม นะครับแล้วทำไมคุยกับฮุนเซนนะบอกอยากได้อะไรแล้วจัดให้นะครับทุ่มเทหรือเปล่าครับ นะครับจะตรวจสอบการทำงานรัฐบาล และไม่รับผิดชอบกับการทำงานของอนุทินไม่ต้องไปรับผิดชอบเขาหรอกครับ นะครับนะครับนี่ก็คือคำพูดของแพทองธารชินวัตร นะครับจุกรูนะฮะ มีอะไรบ้างนะครับวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจนะ นะครับดูสิครับ นะครับนี่ใครๆก็ตอนนี้ก็นะ นำเสนอข่าวเมียของ นะครับเมียของอนุทินครับสวยมากน่ารัก นะครับน้องคนนี้ก็เป็นคนน่ารักเลยกลายเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งแล้วก็เป็นคนน่ารักนะบ้านๆอะไรดีดูเป็นคนใสซื่อเป็นชาวบ้านนะจังหวัดระนองผมว่า น้องเป็นคนน่ารักนะครับเนี่ยน้องจ๋าธนนนท์เนี่ยตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง นะครับนะ Lady First นะครับ Lady First นะครับน่ารักน่ารัก บิ๊กเกียนนำเสนอข่าวทนายดังไปออกทีวีรายการดัง นะถือบัตรประชาชน2ใบนะครับเลข13หลักไม่ตรงกัน ใครวะ นะครับนะ ทนายอะไรวะมีบัตรประชาชน2ใบเลข13หลักไม่ตรงกัน นะครับเราก็ไม่รู้นะเปิดเผยมาเลยพี่เกียน กับพรรคพวกกัน นะครับมีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ สื่อต่างประเทศ นะให้สมญานามอนุทินว่าราชันแห่งกัญชา Cannabis King นะครับ cannabis ก็คือกัญชา ก็ว่ากันไป นะครับมาแล้วครับ29นาทีที่ผ่านมานะครับนายกหนูครับ ประกาศแก้หนี้ครัวเรือน กู้วิกฤตเศรษฐกิจไม่ได้กู้เงินนะกู้วิกฤตเศรษฐกิจ นะครับนี่นะครับสองประเด็นนี้นะครับ รัฐบาลของพี่หนูครับจะเข้ามาแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน นะครับจะให้ทำมาหากินให้มันง่ายขึ้นวิกฤตเศรษฐกิจจะได้ค้าขายคล่อง นะครับนะทำมาหากินนะครับทุกวันนี้ไปตามตลาดนัดไปอะไรต่างแม่งมีแต่คนขายคนซื้อไม่มีจริงไหมครับพี่น้องครับจริงไหมถ้าจริงช่วยพิมพ์ด้วย นะครับจริงด้วยนะครับนี่คือภารกิจของพี่หนู นะครับ นะครับ22นาทีที่ผ่านมาครับ นะครับสมาคมภัตตาคารไทยนะครับจอยื่นข้อเรียกร้องถึงพี่หนูนะครับนายกคนใหม่ นะครับให้ฟื้นด่วนครับนโยบายคนละครึ่งสมัยลุงตู่นะฮะ นะเพื่อกระตุ้นให้คนมากินข้าว นะครับกินข้าวตามร้านอาหารภัตตาคารนะครับอันนี้ก็สมาคมภัตตาคารครับผมเชื่อพี่หนูแกเอาคนละครึ่งเนี่ยเพราะอะไรคะแนนเสียงเต็มๆนะครับยิ่งแกสายอนุรักษ์ด้วยเจ้าของภัตตาคารอะไรพวกนี้ก็พวกหนักมาเลยครับคนละครึ่งครับ แน่นอนเนี่ยผมว่ามาแน่นโยบายเนี่ยได้ใจเลย นะก็ใช้มาตั้งแต่สมัยลุงตู่ละมาแล้วครับอันนี้ผมว่าดีนะเนี่ยมาเลยครับเดี๋ยวพี่หนูแกเอาแล้วคะแนนเสียงแกมาแล้วแล้วพวกเจ้าของภัตตาคารอะไรพวกอนุรักษ์นิยมทั้งนั้นนะคนรุ่นเก่าอะไรต่างคะแนนมาเลยครับ นะครับนี่มาแล้วครับนะคนละครึ่งนะ แน่นอนครับ นะครับ มีอะไรบ้างครับ มีอะไรครับ นะครับหลายๆคนก็บอกเกินคาด นะอนุทินได้คะแนน เลือกเป็นนายกถึง311เสียงนะครับนะครับเกินคาดเลยฮะ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะส่วนข่าวเขมรก็ไม่มีอะไรนะครับ นะอย่าไปตกเป็นเหยื่อนะครับ อินฟลูเอนเซอร์เอ่ยคนไทยเอ่ยชาวบ้านอย่าตกเป็นเหยื่อเขมรเพราะเขมรเนี่ยต้องการที่ยั่วยุนะ เขมรต้องการจะยั่วยุแล้วให้ทำไมฮะให้เกิดความเกลียดชังแล้วก็เสร็จแล้วก็หาเรื่องทะเลาะให้มันมีเรื่องมีราวแล้วก็ทำคอนเทนต์แล้วก็ไปร้องสหประชาชาติเพราะนั้นเราอย่าไป ตกหลุมพรางเขมร นะครับนะครับเนี่ยคนละครึ่งมีคนชอบเลย นะครับอินฟูตอนนี้ก็เงียบๆไปนะครับ นะทำดีมีเบิ้ลอ๋อมีเบิ้ลนะ5,000คนละครึ่งอ๋อ เดี๋ยวลุงก็มาอ๋อครับเห็นด้วยครับคนละครึ่งเนี่ยดูขนาดจัดรายการในคนเห็นด้วยนะนโยบายคนละครึ่งเนี่ย อันนี้ดีนะคนละครึ่งนะ อะไรก็เนี่ยนะครับนี่ใครครับบุ๋มปนัดดาถ้าจะรักชาติ ฝากพี่น้องประชาชนอินฟลูเอนเซอร์แสดงกันได้เต็มที่แต่ขอร้องอย่าไปลงพื้นที่หนองจาน นะครับ เพราะ เดี๋ยวจะเป็นไงเข้าทางเขมรนะครับ นะครับน้องบุ๋มนะครับน่ารักนะบุ๋มเป็นคนน่ารักคนเก่งเนี่ยผมชอบนะ ครับเนี่ยแกอัดคลิปเมื่อ1 ชั่วโมงเนี่ยนะบรรดาอินฟลูทั้งหลาย นะครับแล้วก็บรรดาพี่น้องประชาชนนะครับ อย่าไปเที่ยวด่าทอกับเขมรนะครับจะเข้าทางเขานะครับอย่าไปลงพื้นที่อย่าไปทะเลาะไปด่าทอนะเดี๋ยวมันจะเข้าทางเขา นะครับนะรักด้วยสมองครับ รักประเทศชาติรักด้วยสมองอย่าคลั่งชาติ แล้วก็อินฟูทั้งหลายก็อย่าไปชักจูงไปชักนำให้มันเกิดการยั่วยุสร้างคอนเทนต์กันนะครับผมไม่ได้ว่าใครนะบางคนบางท่านอินฟูมันเยอะเดี๋ยวนี้แม่งฟูไปหมดนะฟูไปฟูมาก็รับบริจาคแล้ว นะก็เรียกสู้แล้วรวยนะครับบางคนนะไม่ได้บอกใครนะ บางคนบอกอ่ะพี่เดหมายถึงคนนั้นคนนี้เปล่าอย่าไปพาดพิงเขา นะบางคนเขาก็มีคนติดตามเยอะเดี๋ยวเขาก็จะมาต่อว่าพี่เดนะครับ นะครับนี่อะไรครับเนี่ย นะครับนี่นะครับนี่ก็พวก